เมื่อวานนี้ทางด้านครอบครัวของแอมด้านของคุณแม่แล้วก็ญาติญาติตัดสินใจให้ทนายความไปที่สภ.บ้านเป็ดนะครับเพื่อที่จะฟ้องร้องพี่สาวของเปรี้ยวนั่นก็คือทางด้านของคุณประภาสิริสมศรีหรือว่าคุณเหมียวนะฮะบอกว่ามีการให้สัมภาษณ์เนี่ยท่อนหนึ่งของคุณเหมียวไปพาดพิงถึงน้องแอมซึ่งเสียชีวิตไปแล้วว่าชอบไปกับเสี่ยหรูๆชอบขึ้นรถหรูๆแล้วก็บอกว่าจะได้เรียกค่าตัวได้แพงๆแล้วบอกว่าทำให้ข้อมูลพวกนี้ทำให้ออกสื่อไปเนี่ยมันเสียหายถึงคุณแอมซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเลยมีการฟ้องร้องนะฮะบอกว่าจะเรียกค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเป็นจำนวนเงินกว่าสิบล้านบาทด้วย
ค่ะ
วันนี้ฮะทีมข่าวอมรินทร์ทีวีก็ต้องสัมภาษณ์แล้วก็ถามสดๆกับคุณเหมียวแหละฮะกับกรณีดังกล่าวตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณประภาสิริสมศรีคุณเหมียวครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณเหมียวครับอ่ะถามคำถามแรกเลยแล้วกันนะฮะมันมีประโยคประโยคนึงเขาบอกว่าทางด้านของคนที่ไปแจ้งความเนี่ย
ได้ค่ะ
มีการคัดวลีบางวางวลีว่าคุณเหมียวเนี่ยมีการไปพูดสัมภาษณ์ออกสื่อว่าคนชื่อเอิญเรียกผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถมีเสี่ยรออยู่ในรถผู้หญิงคนที่ตายชอบไปกับเสี่ยหรูๆมีรถแพงๆหรูๆเวลาเรียกค่าตัวจะได้มีค่าตัวสูงๆขึ้นรู้ว่าน้องเป็นยังไงอันนี้ถามคำถามแรกคุณเหมียวพูดแบบนั้นจริงไหมฮะ
อ๋อ อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นความจริงค่ะ เนื่องจากเราไม่สามารถโกหกเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็สื่อในการ
ค่ะ
อืม
สัมภาษณ์ได้นะคะ
ครับ
ว่าทำยังไงถึงอ่าแอมถึงมาขึ้นรถเปรี้ยวล่ะ น้องก็บอกว่าก็รู้ไงว่ามันชอบแบบเนี้ย
อืม
ชอบรถหรูๆ ก็เลยให้เอิญน่ะลงไปติดต่อขึ้นมา เพื่อจะมาพูดคุยราคากันเอา
ครับ
เพื่อน้องจะได้ดักรออยู่บนรถได้
อืม
ถ้าเป็นเปรี้ยวลงไปเรียกเองยังไงเขาก็ไม่ขึ้นมา
อืมครับ
มันเป็นคำให้การของน้องทั้งหมด ซึ่งเราไม่สามารถบิดเบียนความเป็นจริงได้นะคะ ตรงนี้
อืม
ค่ะ
ครับคุณเหมียวคุณเหมียวไปเอาวลีตรงนี้ฮะมาจากใครเหรอฮะหรือว่าคุณเหมียวไปรับทราบวลีตรงนี้มาจากใครเหรอฮะ
น้องสาวได้โทรมานะคะ
อืม
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ได้เล่าความจริงทั้งหมด เราก็ต้องตะล่อมถามน้องทุกอย่างแหละค่ะว่าอ้าวถ้าไม่ถูกกันเขาจะมาขึ้นรถได้ยังไง เปรี้ยวทำยังไงไหนลองเล่าขั้นตอนให้พี่เหมียวฟังหน่อยสิ
อืม
ก็เปรี้ยวก็รู้ไงพี่เหมียวมันชอบรถหรูๆ มันชอบไปกับเสี่ย เปรี้ยวก็เลยวางแผนนะให้เอิญอะ
อืม
ไปทักมันออกมาไปเรียกมันออกมาว่าเออเนี่ย ไปคุยราคากันเอาเองนะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันเป็นแบบนี้เหรออืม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 แล้วก็พูดกับน้อง
ครับ ครับคุณเหมียวครับทางบ้านของน้องแอมเนี่ยมีการแจ้งความแล้วก็บอกว่าการที่คุณเหมียวออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแบบนี้เป็นการดูถูกคนตายหรือไม่แล้วคนตายคือน้องแอมเนี่ยไม่สามารถมา
ค่ะ
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะทุกวันนี้พี่เหมียวทำบุญให้ทุกวันอยู่แล้ว
ตอบโต้คุณเหมียวได้
ค่ะ
อืม
คือกับแม่น้องแอมเนี่ยบอกตรงๆเลยนะคะว่าไลน์คุยกันทุกวันด้วยเกือบทุกวันด้วย
ครับ แต่ก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะฮะคุณเหมียว
ก็เชิญเขาฟ้องไปค่ะคนเราอย่าหากินกับศพเลยอะไรสิบลงสิบล้านยี่สิบล้านน่ะบาทหนึ่งก็ไม่กระเด็นหรอกค่ะ
ค่ะ
อืมคือ
แล้วหลังจากนี้ไปคุณเหมียวจะทำยังไงต่อคะในเมื่อรู้แล้วว่าทางฝั่งครอบครัวคุณแอมจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายหมิ่นประมาท
อ๋อเชิญตามสบายเลยค่ะคนเรานะ รู้หน้าไม่รู้ใจคุยกับเราเกือบทุกวันในไลน์ทำบุญให้น้องนะลูกแม่ไม่อะไรหรอก แม่ไม่อะไรหรอกอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปขออย่างเดียวเนี่ยไปทำบุญให้น้อง
ค่ะ
เราก็ส่งรูปที่เราไปตื่นตั้งแต่ตีสี่ไปซื้อของตลาดมานั่งทำนั่งห่อให้น้องแล้วพอถึงวันวันนั้นเราก็ไปสั่งเอไปซื้อจากสังฆทานเจ็ดแปดชุดพร้อมกับหยาดน้ำให้น้องเราส่งรูปให้ดูตลอดแกก็ส่งรูปการ์ตูนจุ๊บจุ๊บจุ๊บมาให้เราตลอดแล้วก็คุยกันตลอด
ค่ะ อืม
แล้วก่อนนาทีที่จะเห็นข่าวตอนเย็นอ่ะพี่ช็อกเหมือนกันว่าตกลงคุณแม่เป็นคนยังไงกันแน่
คือหมาย
โมโหเลยอันนี้คือเพิ่งจะส่งรูปให้ดูว่าไปทำบุญมาแกก็ส่งการ์ตูนจุ๊บมาเราวางวางวางกันคุยไลน์กันแค่สองนาทีเห็นข่าวออกเราก็เลยโทรกลับแกโทรกลับแกโทรกลับแกไม่รับทั้งทั้งที่กดรับกดการ์ตูนมาให้เราดูแล้วเนี่ยว่าตอบรับเราในนาทีนั้นแต่พอเราเห็นข่าวเราโทรกลับคุณเล่นมือถืออยู่แล้วทำไมคุณไม่รับ
หลังจากนี้ไปคือจะ
คุณเป็นคนยังไงอ่ะ
หลังจากนี้ไปคุณเหมียจะจะไปคุยกับทางครอบครัวของคุณแอมเพื่อเจรจายอม
คือยังไงฮะคุณเหมียวครับ
ติดต่อตลอดเวลาเลยค่ะติดต่อตั้งตั้งแต่เจอข่าวเนี่ยตั้งแต่เจอข่าวเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานส่งรูปส่งรูปบุญคุยกันตลอดตอบรับมาด้วยดีตลอดพอหลังจากนั้นห้านาทีเห็นข่าวพี่โทรกลับพยายามโทรกลับไลน์กลับยาวเป็นหางว่าวก็ไม่ตอบ
ความหรือไกล่เกลี่ยไหมคะ คือยืนยันว่าพยายามจะติดต่อกลับไปยังครอบครัวคุณแอมแล้วแต่ทางฝั่งนั้นไม่อ่านข้อความไม่รับโทรศัพท์เลย
ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้อง ไม่รับโทรศัพท์ค่ะเราอยากจะรู้ว่าที่ที่คุณแม่ไปออกเอ่อช่องช่องอะไรอ่ะไม่ไม่พาดพิงอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรฮะไม่ต้องพูด
นะคะ
แล้วเขาให้เราคุยกันอ่ะคุณแม่บอกว่าไม่อะไรแล้วนะคะขอเพียงแค่ว่าเอออย่าไปพาดพิงน้องเลย
ก็ได้ฮะ เออหนักใจไหมฮะ
เราก็จบไปแล้วนะตั้งนานแล้วนะคะ
หนักใจไหมครับพี่เหมียวที่เขาจะฟ้องสิบล้าน
เชิญตามสบายเลยค่ะเชิญฟ้องเลยค่ะ
อืม
เราก็จะเอาสิ่งที่เราพูดทั้งหมดที่เรามีหลักฐานของที่เรามีไปยื่นต่อศาลเหมือนกันละค่ะว่ามันเป็นคำให้การเราไม่สามารถโกหกต่อสื่อและก็ตำรวจได้
แต่คุณเหมียวก็อาจจะคำให้การของน้องของเปรี้ยวเนี่ยเอาพูดกันตามหลักความจริง่ก็คือเปรี้ยวอาจจะไม่ได้พูดความจริงก็ได้นะฮะคุณเหมียว
ใช ใช่ เราอะถามน้องทั้งหมดเพื่อที่จะให้น้องมอบตัวเพื่อที่จะถามน้องว่าประล่อมน้องถ่วงเวลาน้องว่าอ่าประมาณว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะอะไรอย่างนี้กลัวน้องวางสายแล้วก็หนีไปกับเพื่อนแล้วก็ต้องประล่อมถามน้องทุกขั้นตอนทุกอย่างเพื่อถ่วงเวลาให้ตำรวจอุดรเนี่ยเข้ามาให้ทัน
เออแต่ว่าเปรี้ยวอาจจะไม่ได้พูดความจริงก็ได้หรือเปล่าอันนี้ผมพูดไม่ได้ไปเข้าข้างหรืออะไรนะฮะ
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องถามเปรี้ยวเพราะเราฟังจากน้องมาอย่างนี้จริงๆทุกอย่าง
ค่ะ
อืมอันนี้ก็คือฟังจากน้องมาแต่น้องอาจจะไม่ได้พูดความจริงแล้วคุณเหมียวออกมาพูดให้สัมภาษณ์ผ่านสื่ออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ไหม
อันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะซึ่งซึ่งเหมียวบอกไปแล้ว อะไรจริงไม่จริงเหมียวบอกตั้งแต่ในข่าวแล้วว่าไปถามน้องอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม และทีนี้ทางทางด้านของคดีท่านตำรวจเรียกไปสอบปากคำคุณเหมียวพร้อมจะไปใช่ไหมฮะ
เอาพร้อมพร้อมค่ะพร้อมพร้อมพร้อม
อ่ะอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายถ้าย้อนเวลากลับไปได้ในการสัมภาษณ์วันนั้นคุณเหมียวยังจะพูดประโยคประโยคนี้อยู่ไหมฮะว่า ทางด้านของแอมชอบรถหรูๆจะได้เรียกค่าตัวได้แพงๆอะฮะ
พี่หนูเป็นคนไม่โกหกคือเราฟังมายังไงเราต้องออกให้หมด
ครับ
คือเหมียวไม่มีเจตนาอยู่แล้วว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะพูดไหมมันต้องพูดอ่ะ
อืม
เราไม่ได้พากเพียงเพียงแค่เราให้ให้การกับความเป็นจริงว่ามันเป็นยังไง
ครับ
อย่ามาอะไรกับเหมียวเลยเหมียวจริงใจกับคุณนะคุณคุณกันแน่คุณเป็นคนยังไง
อืม
เราทำบุญให้ลูกคุณทุกอย่างอย่างที่คุณโทรมาขอเราทุกวันเนี่ยถ้าเหมียวถือศีลอะไรจริงอย่างที่เหมียวบอกน่ะเหมียวทำให้น้องทุกวันนะลูกทำด้วยใจแม่อโหสิกรรมให้ทุกอย่างอะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปคุณแม่คะ
ค่ะ
อ่า
คุณแม่ฟังดีๆนะคะคุณแม่โตแล้วคุณแม่เป็นผู้ใหญ่แล้วเหมียวก็เรียกคุณแม่ว่าแม่ตลอดกราบขออภัยแม่ตลอดเวลาวันนี้คุณแม่ต้องการเรียกร้องเงินจากเหมียวแล้วคุณแม่หากินกับศพน้องเหรอคุณแม่อยากให้น้องหลุดพ้นไหมอันนี้เหมียวพูดจากความ ดังจาก เราคุยกับคุณแม่เนี่ยด้วยความ
ค่ะ
นอบน้อมตลอดเวลาจนแม้กระทั่งห้านาทีสุดท้ายก่อนที่ข่าวจะออกคุณแม่ก็ตอบรับ
อืม
ครับ
ด้วยการ์ตูนส่งยิ้มมาให้เหมียวแล้วคุณแม่แบบนี้กับเหมียวคุณแม่ดูสังคมตอนเนี้ยที่เขาเคยรักเคยเข้าข้างคุณแม่ตอนเนี้ยเขาเข้ามาให้กำลังใจแบบเป็นล้านเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
อืม ครับ
เหมียวไม่ได้ดีใจตรงนี้หรอกนะคะคุณแม่แต่ว่าเ
ค่ะ
ครับ
หมียวพูดในความสัตย์จริงของเหมียวว่าการให้ปากคำต่อนักข่าวการให้ปากคำต่อเจ้าหน้าที่ทำงานเหมียวต้องให้ด้วยความสัตย์จริงตั้งแต่ทีแรกแล้วค่ะจนเขาโจมตีเหมียวว่าทำไมเหมียวทำร้ายน้องสาวขนาดนั้นเหมียว
อืมอืม ค่ะ
อืมครับ
ก็โดนหลายกระแสเหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณเหมียวนะคะสำหรับข้อมูล
ครับ ครับขอบคุณคุณเหมียวนะครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ก็นี่ก็เป็นความจริงอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งด้านที่เราเอามานำเสนอ
อืม ใช่ค่ะ
เรานำเสนอไปแล้วว่าทางฝั่งของน้องแอมก็มีการเอาไปแจ้งความ ทางฝั่งของพี่สาวของคุณเปรี้ยวก็คือคุณเหมียวเนี่ย
คุณเหมียวประภาสิริ
ก็มีการออกมาบอกเหมือนกันว่าถึงยังไงถ้าย้อนเวลากลับไปก็จะพูดคำนี้แหละ เพราะว่าน้องสาวเป็นคนพูดมาแบบนี้
ใช่ อืม
ถ้าจะเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ให้ไปถามน้องสาวเอาเอง
ก็ยืนยันว่าที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปแบบนั้นเนี่ยคือได้รับคำชี้แจงได้รับข้อมูลมาจากน้องสาวจริงๆแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยพูดจริงๆด้วย
เออ ครับ เออ
ไม่หนักใจถ้าหากว่าทางครอบครัวอีกฝ่ายหนึ่งจะมีการดำเนินคดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คุยกันปกติแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหลังจากนั้นถึงเกิดการฟ้องกันเกิดขึ้น
อืมครับ อืมครับ